อสคะระหว่างขายรถที่เต็นท์กับขายเองต่างกันยังไงคะ
ต่างกันในแง่ของอะไร
อาจจะเป็นราคา
ถ้าเราขายเองพูดตรงๆนะโอกาสที่เราจะได้ราคาที่สูงกว่ามันมีอยู่แล้วคือเราขาย ซี ทู ซี คือลูกค้าต่อลูกค้าชนกันไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอันนี้คือเรื่องราคานะแต่ว่าปัญหาของการขายเองเนี่ยที่เราเจอเนี่ยลูกค้าจำนวนหนึ่งที่มาขายรถที่เราก็เหมือนกันเขาตั้งขายเองแล้วแหละแต่อุปสรรคที่เขาเจอมันมีอยู่หลายข้อเหมือนกันอย่างเช่นข้อแรกเลยนะแนทว่าแนทจะดีลจบคนแรกเลยไหมไม่น่าถูกป่ะอาจจะเจอห้าคนหรือสิบคนถ้าเขามาดูรถเนี่ยแนทต้องเตรียมเวลามาดูไหมหรือต้องลางานเผื่อเวลามาดูไหม
ต้องค่ะ
ถูกป่ะยูก็จะเสียเวลาซึ่งบางทีดูแล้วห้าคนก็ยังไม่จบสักทีนึงมันก็เป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าสองคือพูดตรงๆนะคนที่โทรเข้ามาหาเราอ่ะอาจจะเป็นพ่อค้าบ้าง user บ้างคือบางคนก็พูดจาไม่ดีเนาะความรู้สึกเธอก็อาจจะไม่ดีอย่างล่าสุดเพื่อนพี่เพื่อนสนิทพี่คนนึงเลยก็โพสต์ขายเองในเน็ตลูกค้าที่โทรมาบอกว่างั้นราคาเนี้ยเก็บไว้ปลูกสาระแหน่เถอะนึกออกปะเออก็ก็เข้าใจอ่ะนึกออกปะเธอก็เสียอารมณ์ไหมถ้าเจอคำนี้
เจอ ถ้าเจอก็เสียอารมณ์ค่ะโมโห
เพราะ เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอต้องดีลกับใครเพราะฉะนั้นเรื่องเสียเวลาเรื่องของอารมณ์อุปสรรคข้อที่สามเนี่ยคือปัจจุบันรถมือสองเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้มีเงินสดมาซื้อมีแค่ประมาณสิบไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาต้องจัดเช่าซื้อสมมติว่าถ้าแนทขายรถเองเงี้ยถ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะไฟแนนซ์แนทจะหาไฟแนนซ์ยังไงหรืออะไรยังไงหรือแนทจะให้ผ่อนกับแนทไปเลย
ก็ทำไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ถูกป่ะแนทก็อยากได้เงินสดเพราะลูกค้าทุกคนก็อยากได้เงินสดแล้วต้องไปหาไฟแนนซ์อาจจะยุ่งยาก
ค่ะ
A B C D E แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยก็คือในแง่ของบางทีสมมตินะรถรถอยู่กับแนทดีเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะลูกค้าขับออกไปปากซอยแล้วรถเสียเธอว่ามีโอกาสป่ะ
มีค่ะ
แล้วเธอจะทำยังไง
ทำอะไรไม่ได้
เขาขอคืนเงินเธอทำไง
ก็ต้องคืน เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากเราไป
อ่ะถ้าผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วอ่ะรถมันเสียอ่ะเขาขอเงินคืนเธอทำไง
ไม่ให้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปอยู่กับเขาเดือนหนึ่งแล้ว เราไม่รู้ว่าระยะเวลาเดือนหนึ่งเขาไปทำอะไรมาบ้าง
เงินใช้ไปหมดแล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคสี่ข้อของการที่ขายเองแต่ข้อดีมันคืออาจจะได้ราคาสูงกว่าแต่ข้อเสียก็ที่พี่บอกไปเมื่อกี้ส่วนข้อเสียของการขายเต็นท์ข้อเสียก่อนเลยนะข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของราคาว่าได้น้อยกว่าขายเองแน่นอนถูกปะข้อสองก็คือในกรณีที่แบบว่าสมมติว่ารถแนทผ่อนติดไฟแนนซ์อยู่อย่างเงี้ยบางทีไปเจอเต็นท์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ปิดไฟแนนซ์ให้พอปิดไฟแนนซ์ให้เนี่ยแล้ว you มารู้อีกทีเขาโทรมาอีกทีก็คือนั่นแหละอยู่เป็นหนี้แล้วหมายถึงว่าเขาไม่ยอมผ่อน
อ๋อ
ธนาคารโทรบอกเอ้ยคุณแนทยังไม่ผ่อนงวดนี้เลยเอ้ยหนูขายรถไปแล้วนะคะแบบเนี้ยแนทก็ซวยรถก็หายไปแล้วนี่ก็เป็นต้องไปแจ้งความมันก็จะมีความแบบข้อเสียของมันประมาณนี้เนาะแต่ข้อดีของการขายเต็นท์ก็คือถ้าเจอเต็นท์ที่โอเคเนี่ยอยู่ก็ได้ราคาที่เหมาะสมบวกกับได้เงินเลยทันที
ค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งยากที่เราที่พี่บอกมาทั้งหมดเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
แล้วก็ที่เรานะทุกคนก็คือเรารับซื้อรถให้รับรองว่าราคาดีนะแล้วก็ข้อเด่นข้อหนึ่งของ Oxlet เนี่ยคือเราประเมินราคาค่อนข้างแม่นนะไม่งั้นไปเดี๋ยวลูกค้าจะเสียเวลาบางที่ให้ราคาสูงพอไปจริงแล้วราคามันหายไป ห้าหมื่นแสนอะไรเงี้ยมันก็ทำใจไม่ได้เสียเวลาด้วยแต่เราขอรูปค่อนข้างละเอียดหรือถึงขั้นใกล้เคียงเนี่ยจะขอวิดีโอคอลเลยและอีกข้อนึงคือเรารับซื้อให้ถึงบ้านแทนที่คุณต้องหยุดงานเสียเวลามาอันนี้ไม่ต้องบางทีอยู่ออฟฟิศทำงานสามารถที่จะขายรถได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเรานะครับคุยจบ
จ่ายสดปิดไฟแนนซ์ทันที
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อสบายใจด้วยนะครับซื้อรถมือสองซื้อความสบายใจเติมซื้อรถมือสองซื้อความสบายใจต่อด้วยนะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้